สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน คุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเด้ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะวันนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมาได้เลยนะคะ ในคลิปนี้เรายังอยู่ที่บทที่ 10 นอกเมืองในกรุงอยู่นะคะ นักเรียนค่ะ เตรียมหนังสือได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเตรียมหนังสือแล้ว ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 133 ในบทที่ 10 นะคะ นักเรียนจะเจอการพูดและเขียนบรรยายค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพูดและเขียนบรรยายค่ะ การพูดบรรยาย หมายถึง การพูดถึงรายละเอียดเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ผู้ฟังเข้าใจ และถ่ายทอดความรู้ ความคิดให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง ขั้นตอนการพูดบรรยาย 1. การเรียงลำดับความคิด และการต่อเนื่องของความคิด 2. อธิบายเหตุก่อนแล้วไปสู่ผล หรือยกผลขึ้นมาก่อน แล้วอธิบายสืบไปหาเหตุก็ได้ 3. ใช้ภาษาที่เป็นการสนทนา และผู้พูดควรมีความสามารถในการแสดงออกในด้านต่างๆ เช่น น้ำเสียง สีหน้า แววตา ท่าทาง ตลอดจนสัมพันธภาพกับผู้ฟังด้วย ค่ะ ต่อไปเป็นการเขียนบรรยายนะคะ การเขียนบรรยายหมายถึง การเขียนเล่า ถ่ายทอดเรื่องราว ความรู้ ความคิดให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง อาจจะเป็นเรื่องจากประสบการณ์ บรรยายลักษณะของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการเขียนบรรยาย 1. สังเกตสิ่งที่อยู่ในภาพ 2. บอกสิ่งที่อยู่ในภาพ 3. นำสิ่งที่อยู่ในภาพมาเชื่อมโยงกับความคิด 4. เรียบเรียงความคิดต่างๆให้เข้ากัน 5. ตั้งชื่อเรื่อง และ 6. เขียนเรื่องอาจจะเขียนเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองก็ได้ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านและสังเกตข้อความบรรยายต่อไปนี้ บริเวณบ้านของไก่แจ้มีพื้นที่กว้าง พอพ้นจากตัวบ้านจะเป็นพื้นที่สวน มีทั้งผลไม้และพืชผักสวนครัว ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ของยาย ขึ้นชื่อว่าหวานอร่อย พอถึงหน้ามะม่วง ตากับพ่อช่วยกันสอยลงมาแจกบ้านนู้นบ้านนี้ คนที่ได้รับแจกบางทีก็ทำข้าวเหนียวมูนมาให้ หมู่บ้านของไก่แจ้ไม่มีรั้วเป็นกำแพง แต่จะเป็นรั้วกินได้ คือปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ พืชผักสวนครัวมีทั้งพริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก เก็บไปแล้วทำอาหารแบ่งปันกันไป แบ่งปันกันมา ไก่แจ้จึงเรียกผลไม้และพืชผักพวกนี้ว่า อาหารมิตรภาพ ค่ะ ข้อความข้างต้นบรรยายเรื่องอะไรบ้างคะ ข้อความข้างต้นบรรยายบริเวณบ้านของไก่แจ้ว่ามีพื้นที่อย่างไร บรรยายว่าปลูกต้นไม้ชนิดใด และได้ประโยชน์อะไรจากต้นไม้นั้น ในการบรรยายมีคำขยายค่ะ คำขยายทำให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น หวานอร่อย อร่อยเป็นคำขยายของหวานค่ะ แจกบ้านโน้นบ้านนี้ บ้านโน้นบ้านนี้ ขยายคำว่าแจกค่ะ ปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ เป็นแนวไว้ เป็นคำขยายของปลูกต้นกระถินค่ะ แบ่งกันไป แบ่งกันมา ค่ะ กันไปขยายคำว่าแบ่งค่ะ กันมาขยายแบ่งค่ะ คำขยายทำให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ และข้อความข้างต้นบรรยายเรื่องอะไรบ้าง ข้อความที่บรรยายมีคำเปรียบเทียบให้ความรู้สึก และเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เช่น รั้วกินได้ ค่ะ อาหารมิตรภาพ ในการพูดหรือเขียนบรรยายลักษณะของคน สัตว์ สถานที่ และสิ่งของ ช่วยให้เข้าใจความและมองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และคุณครูขอยกตัวอย่างการบรรยายลักษณะของสัตว์นะคะ จากภาพค่ะทั้ง3ภาพ กระต่ายมีหลายสี เช่น สีขาว สีเทา สีน้ำตาล สีดำ สีดำปนขาวเป็นต้น มีสี่ขา มีหูยาวสองข้าง อาหารของมันคือแครอทกับผักบุ้ง มันชอบอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าที่มีอากาศปลอดโปร่งค่ะ นี่คือการบรรยายลักษณะของสัตว์ทำให้เรามีการมองเห็นเข้าใจภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สรุปแล้วการพูดหรือเขียนบรรยายลักษณะของคน สัตว์ สถานที่ และสิ่งของช่วยให้เข้าใจและมองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะนักเรียนคะ ค่ะ ก็สรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้วนะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดหน้า 103 104 และ 105 ค่ะ นักเรียนมาดูที่หน้า 103 นะคะ บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อ 1 ค่ะ เลือกการเล่นที่นักเรียนสนใจมา 1 ประเภท จากคำที่กำหนดให้ และวาดภาพเขียนอธิบายวิธีเล่นใต้ภาพ มี 4 คำค่ะ ฟุตบอล วิ่งแข่ง ตีจับ กระโดดเชือก เลือกที่นักเรียนสนใจมา 1 อย่าง 1 ประเภทนะคะ แล้ววาดภาพและเขียนอธิบายวิธีเล่นใต้ภาพ พร้อมกับระบายสีด้วยนะคะ ต่อมามาที่หน้า 105 ค่ะ ข้อ 2 นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่อง และตั้งชื่อเรื่อง พร้อมทั้งวาดภาพประกอบ ระบายสีให้สวยงามค่ะนักเรียน มีคำไหนบ้างคะ รั้วกินได้ พืชผักสวนครัว กระถิน พริก โหระพา กะเพรา ดอกแค ขี้เหล็ก อาหาร และสุขภาพค่ะ นำคำที่กำหนดเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาแต่งเรื่องและตั้งชื่อเรื่อง พร้อมทั้งวาดภาพประกอบ ระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะ เมื่อทำเสร็จทั้งสองข้อแล้ว นักเรียนอ่านเรื่องค่ะทั้งสองเรื่องนะคะ ให้คุณครูฟังโดยการถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามาเพื่อรับคะแนนด้วยนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ งานทั้ง 2 ชิ้นนะคะทำให้เสร็จนะคะ ส่งมารับคะแนนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ